สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Smile with Clover Tarot นะคะ วันนี้เราอยู่กับคลิปเลือกกองไพ่นะคะ EP ที่ 77 นะคะ กับ topic ที่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับทราบพรที่คุณขอไหมนะคะ และ พรที่ขอจะสัมฤทธิ์ผลหรือไม่นะคะ โอเค เดี๋ยวอาจจะแอบเปิดระยะเวลาให้ด้วยละกันเนาะ มีให้เลือก 3 กองนะคะ ก่อนที่จะไปเลือกประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวปรึกษาส่วนตัวก็ดูได้ที่ช่อง description box ได้เลยนะคะ หรือไม่ก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้เลยนะคะ ค่าครูไม่จำกัดไม่กำหนดนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ เราเพิ่งทำไพ่ Oracle นะคะ ชุดส่องทางสว่างใจนะคะ ด้านหลังน้องเป็นแบบนี้สีเขียวน่ารักมากๆเลยนะคะ โอเค แล้วด้านหน้าก็จะเป็น quote คำพูดนะคะ ดีๆที่ เมื่อกี้สลับด้านเหรอ <laughs> สลับด้านใช่ไหมโอเค อันนี้นะคะ ด้านหลัง โอเค และด้านหน้านะคะ จะเป็น quote คำพูดนะคะ quote คำพูด มันมีบางอันที่เรียงสลับเฉยๆนะคะ เป็น quote คำพูดดีๆนะคะ สีเขียวใบ clover สีแฉกนะคะ บ่งบอกถึงความโชคดีนะคะ สามารถเปิดฮิวใจตัวเองในแต่ละวันได้เลยนะคะ มีคู่มือให้นะคะสำรับละ 500 บาทนะคะ ปริ้นด้วยกระดาษ 350 แกรมนะคะ ขนาดก็เท่าไพ่ทารอตเลยนะคะ 7x12 เส้นเนาะ ประมาณนี้ ตอนนี้เหลือแค่ 5 สำรับแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ได้พิมพ์เพิ่มนะคะ ยังไงก็รีบๆนิดนึงนะคะ โอเค ขอ มาดูกันเลยดีกว่า มาเลือกไพ่กันเลยนะ พร สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับทราบพรที่คุณขอไหม และพรจะสัมฤทธิ์ผลหรือไม่นะคะ กองที่ 1 2 3 ไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวกองหนึ่งนะคะ หรือคนที่เลือกสมุดเล่มนี้นะคะ Feeling Good น้องชิบะนะคะ ต้องขออภัยถ้าวิดีโออาจจะกระตุกนิดนึงเนาะโอเค เดี๋ยวเรามาดูนะคะ พลังงานธาตุราศีวันเกิดก่อนนะ วันนี้เราอยู่กับ topic ที่ว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้พรที่คุณขอหรือยังนะคะ และพรจะสำเร็จไหมนะคะ ขอดูพลังงานธาตุราศีวันเกิดนะคะ วันจันทร์นะคะ Aquarius นะคะ ราศีกุมเนาะ แอร์ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ Aries ราศีเมษนะคะ และใบสุดท้ายวีนัสวันศุกร์นะคะ มีวันจันทร์นะคะ ราศีกุมเมถุนตุลกุมเมษแล้วก็วันศุกร์นะคะ วันที่ 14 11 25 นะคะ วันที่ 1 11 21 31 16 นะคะ เดือนกุมภาพันธ์นะคะ เมษายนนะ ประมาณนี้ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวขอเช็คพลังงานนะคะ ของเพื่อนๆชาวกองหนึ่งนิดนึงนะคะ ว่าชีวิตช่วงนี้เพื่อนๆเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอดูไพ่ ชาวกองหนึ่ง คือน้องก็คือแบบ <laughs> ขอดู กี่ใบดี 3 ใบแล้วกัน พลังงานชาวกองหนึ่งช่วงนี้เป็นไงบ้างคะ โอเค ใบที่ 1 9ถ้วยนะคะ ใบที่ 2 Page of Cups และใบที่ 3 Justice นะคะโอเค ชาวกองหนึ่งจ๋า ช่วงนี้เนี่ยเพื่อนๆรู้สึกว่า จะมีความภูมิใจในตัวเองมากๆนะคะ ได้ไพ่9ถ้วยขึ้นมาเนาะ ไพ่ของนักสะสมนะคะ อาจจะมีการแอบสะสมอะไรบางอย่าง บางคนสะสมในรูปแบบของผลงานนะคะ ก็เลยภูมิใจในตัวเองมากๆเลยนะคะ ใบที่ 2 ค่ะ Page of Cups นะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ ความเอ็นดูนั่นเอง ถ้าคุณเป็นคนที่อายุน้อยในที่ทำงานนะคะ คุณจะได้รับการเอ็นดูจากผู้ใหญ่นะคะ ได้รับการช่วยเหลือนะคะ หรือไม่อาจจะหมายถึงว่ามีคนที่อายุน้อยกว่าคุณเนี่ยมาช่วยเหลือคุณในเรื่องของการงานก็ได้นะคะ ใบที่ 3 ค่ะ Justice นะคะ ความเที่ยงธรรมความยุติธรรมอาจจะมีชาวราศีตุลอยู่ในนี้นะคะ ธาตุลมเด่นมากจริงๆนะคะ แล้วก็คุณอาจจะกำลังเผชิญกับเรื่องราวของคดีความหรือว่าการทะเลาะเบาะแว้งกับใครอยู่ก็ได้นะคะ แล้วคุณต้องการได้รับความยุติธรรมนะคะ หรืออาจจะหมายถึงตัวคุณเองช่วงนี้มีความแบบรักความยุติธรรมมากๆ ต่อสู้เพื่อความยุติธรรมของตัวเอง ของสิทธิ์ของตัวเองก็ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูนิดนึงว่าพรที่คุณขอ ชาวกองหนึ่ง พรที่คุณขอเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ พรที่ชาวกองหนึ่งขอเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ ขอไปแอบส่องนิดนึงนะคะ 5 ใบนะคะ พรที่ชาวกองหนึ่งขอเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ ใบที่ 1 10 ไม้ ใบที่ 2 Page of Pentacles ใบที่ 3 The Star ใบที่ 4 3 ดาบ ใบที่ 5 Queen of Wands นะคะ ชาวกองหนึ่งนะคะ มองว่าพรที่คุณขอเนี่ย สิ่งแรกเลยคือเรื่องของการงานนะคะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างรักงานบ้างานพอสมควร ดังนั้นคุณอาจจะขอให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน หรือมีงานเยอะๆ ในกรณีคนที่เป็นฟรีแลนซ์นะคะ อาจจะขอให้มีงานเยอะๆนะคะ เพราะว่างานอาจจะเข้ามาพร้อมกับเงินนะคะ Page of Pentacles นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวคุณเองไปขออาจจะเป็นเด็กบางคนเลี้ยงกุมารทองได้ หรือว่าตาไข่ได้นะคะ หรือว่าเป็นเด็กผู้ชายนะคะ ที่จะช่วยเหลือคุณเรื่องของการงานการเงินนะคะ ใบที่ 3 ได้ไพ่ The Star มีชาวราศีกุมอยู่ในนี้นะคะ แล้วก็บางคนขอพรให้มีชื่อเสียงนะคะ มีชื่อเสียงได้รับการยอมรับบางคนเป็นอินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์ได้นะคะ ใบที่ 4 3 ดาบนะคะ มีใครบางคนในที่นี้ขอเรื่องของความรักด้วยนะคะ ตัวคุณอาจจะมีความรักที่ไม่สมหวังมาตลอดผิดหวังในความรักตลอดเลย แล้วคุณก็ขอให้สมหวังสักทีเถอะนะคะ ใบที่ 5 ได้ไพ่ Queen of Wands ขอให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ ประมาณนี้ชาวกองหนึ่งที่เด่นๆก็จะมีเรื่องของการงาน การเงินแล้วก็ ความรักก็คือ 3 ด้านเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ชาวกองหนึ่งเนาะ โอเค เดี๋ยวขอดูเลยว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านรับรู้ไหมนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรับรู้ไหมนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรับรู้ สิ่งที่คุณกองหนึ่งขอไหมนะคะ 3 ใบพอ ใบหนึ่งเลยก็ได้อะ2 ดาบ ลังเล เดวิล รับรู้ค่ะ 8 ไม้ขึ้นมานะคะ 2 ดาบ เดวิล แล้วก็ 8 ไม้นะคะ ท่านรับรู้นะ ท่านรับรู้นะ สิ่งที่คุณขอเนี่ย ส่งถึงท่านแล้ว ถึงแม้ในใจคุณเองเนี่ย จะมีความลังเลตอนที่ขอหรือเปล่า หรือตอนที่ตั้งสมาธิตั้งสติตัวคุณเองอาจจะมีความลังเล หรือบางคนอาจจะ มีความแอบเคือง คนรักหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดวิลขึ้นมานะคะ แต่ว่ามันส่งไปแล้วนะคะพรที่คุณขอท่านรับรู้แล้วนะ 8 ไม้นะคะ บางคนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ไกล เช่นคุณอยู่กรุงเทพแต่คุณไปขอ ตาไข่อย่างเงี้ย อยู่แบบใต้อะไรเงี้ยก็ได้นะคะแล้วพรจะสำเร็จไหมนะคะ พรจะสำเร็จไหมนะคะ ขอเป็นไพ่ yes no เลยละกันนะคะทุกคน ขอเป็น yes no เลยละกัน มาดูกัน พร้อม สิ่งที่ชาวกองหนึ่งขอจะสำเร็จไหม สิ่งที่ชาวกองหนึ่งขอจะสำเร็จไหม no no นะคะ ทุกคน no ไม่เป็นไรนะคะ อาจจะต้องตั้งสมาธิใหม่ ตั้งจิตใหม่นะคะ เดี๋ยวมาขอคำแนะนำจากไพ่นางฟ้าสิ แล้วต้องทำยังไงนะ ต้องทำยังไงถึงจะสำเร็จ สำหรับชาวกองหนึ่ง Get more information นะคะ คุณอาจจะต้องหาข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมมากกว่านี้นะคะ Success ทำไมไพ่อันนี้บอกว่าสำเร็จล่ะ No need to worry คือหมายความว่าที่ขึ้นไพ่ no เมื่อกี้จากการดูไพ่นะคะ คิดว่า ตอนนี้ถามว่าปัจจุบันเนี่ยมันจะสำเร็จไหม มันอาจจะยังไม่สำเร็จ แต่ว่าคือคุณจะต้องเนี่ยต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนไง จากนั้นมันถึงจะสำเร็จได้นะคะ ชาวกองหนึ่งเนาะ โอเค เป็นกำลังใจให้ชาวกองหนึ่งเยอะๆเลยนะคะ ทีนี้พระพิฆเนศอยากบอกอะไรชาวกองหนึ่งนะคะหนึ่งใบ พระพิฆเนศอยากบอกอะไรชาวกองหนึ่งนะคะ ขอหนึ่งใบนะคะ Innocence นะคะ Innocence ก็คือท่านประทานความไร้เดียงสาให้กับตัวคุณเองนะคะ ไร้เดียงสาสดใสเหมือนเด็กน้อยนะคะ มีความน่าเอ็นดูนะคะ ประมาณนี้สำหรับชาวกองหนึ่งค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วย อย่าลืมรักตัวเองเยอะๆ แล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ วันนี้ไว้เท่านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวกองสองนะคะ หรือคนที่เลือกสมุดเล่มนี้นะคะ Life Be the Best Version of You นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกับ topic ที่ว่า พรที่คุณขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้พรที่คุณขอไหมนะคะ แล้วก็ จะสัมฤทธิ์ผลไหมนะคะ ขอ 5 ใบนะคะ พลังงานธาตุราศีวันเกิดนะคะธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ ลิบราราศีตุลนะคะ ซันวันอาทิตย์นะคะ เจมินายราศีเมถุนนะคะ และไพซิสราศีมีนนะคะ ทบทวนอีกรอบนึงนะคะ จะมีมังกรพฤษภกันตุลวันอาทิตย์ เมถุนแล้วก็มีนนะคะ วันที่ 26 วันที่ 7 17 27 วันที่ 13 วันที่ 3 13 23 12 นะคะ เดือนตุลาคม เดือนมิถุนายนแล้วก็มีนาคมนะคะ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวขอดู พลังงานของเพื่อนๆชาวกองสองนิดนึงนะคะ ชีวิตช่วงนี้เพื่อนๆเป็นอย่างไรบ้าง ขอดูพลังงานของชาวกองสองนะคะ 3 ใบนะคะ โอเค ใบแรกนะคะ The World ใบที่ 2 The Star และใบที่ 3 Judgment นะคะ ชาวกองสองเนี่ยน่าจะวางแผนเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศต่างแดนต่างถิ่นต่างจังหวัดที่ไกลๆนะคะ บางคนมีการเรียนภาษาที่3เนาะแล้วก็มองเรื่องของคู่ค้าธุรกิจกับต่างชาติอยู่ก็ได้นะคะ ใบที่2ได้ไพ่ The Star นะคะ ตัวคุณเองเป็นคนหน้าตาดีมีชื่อเสียงนะคะ ค่อนข้าง popular ในสายงานนะคะ ใบที่3ได้ไพ่ Judgment นะคะ คุณเพิ่งจะได้รับการพิพากษาหรือว่าได้ทราบผลอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ หวังว่ามันจะเป็นข่าวดีเนาะ โอเค ทีนี้ ขอดูหน่อยซิว่า ชาวกองสองขอพรเรื่องอะไรนะคะ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรที่คุณไปขอนะคะ ชาวกองสองขอพรเรื่องอะไรนะคะ Queen of Wands นะคะ Ten of Pentacles นะคะ Seven of Cups นะคะ Six of Swords และ Eight of Swords นะคะ โอเค จากหน้าไพ่นะคะ มองว่าสิ่งที่เพื่อนๆชาวกองสองขอเนี่ย เรื่องแรกเลยคือเรื่องของการงานนะคะ ขอให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รับการปรับเงินเดือนที่ดีขึ้นนะคะ ขอเรื่องของการเงินนะคะ อยากร่ำรวยนะคะ มีเงินนะคะ แบบไม่ลำบาก10เหรียญนะคะ แล้วก็ขอให้มีทางเลือกมีตัวเลือกเข้ามาในเรื่องของการงานการเงินนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ไม่รู้ว่าชีวิตตอนนี้เพื่อนๆเนี่ยหนักหนาแค่ไหนเนาะ6ดาบมาคู่กับ8ดาบ เพื่อนๆอาจจะขอให้ชีวิตมันผ่านปัญหาไปได้นะคะ ตอนนี้สิ่งที่เพื่อนๆไปขอมองว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงนะคะ เป็นเหมือนกับราชินีองค์ก่อนๆหรือเป็นวีรสตรีนะคะ เช่น ย่าโมนะคะพระศรีสุริโยไทยนะคะ พระนางสุพรรณกัลยานะคะ หรือแม้กระทั่ง พระราชินีองค์ก่อนๆนะคะ ของ กษัตริย์องค์ก่อนๆนะคะได้นะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะคะว่า ท่านรับรู้ไหมนะคะ ท่านรับรู้สิ่งที่คุณขอไหม ท่านรับรู้สิ่งที่ชาวกองสองขอไหม 3ใบนะคะ ใบที่1 Queen of Pentacles Chariot รับรู้ค่ะ เพราะว่าขึ้นไพ่7ไม้มานะคะ แล้วท่านก็กำลังคอยช่วยเหลือคุณอยู่เนาะ เนี่ยเห็นไหม เป็นรูปผู้หญิงนะคะกำลังฝ่าฟันช่วยคุณฝ่าฟันอยู่นะคะ ท่านกำลังประทานพรคุณอยู่นะคะ แล้วก็มองว่าคุณน่าจะ สำเร็จ น่าจะพิชิตมันได้นะคะ อ่ะ ทีนี้ มาดูไพ่ yes no ดูสิ จะสำเร็จไหมนะ ขอดูหน่อยสิ พรที่ชาวกองสองขอจะสำเร็จไหม ไม่โกรธนะ ไม่โกรธนะ <laughs> โนอีกแล้วอะ อะไรก่อน <laughs> แล้วต้องทำยังไง ต้องทำยังไง ขอไพ่แนะนำหน่อย Ask for help from others นะคะ Look for a sign นะคะ แล้วก็ Listen to your intuition นะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ถ้าจะให้สำเร็จคุณจะต้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่นนะคะ ขอความช่วยเหลือจากคนอื่นเขาอาจจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้ในสิ่งที่ขอ ใบที่ 2 ค่ะ Look for a sign คุณต้องคอยระมัดระวังดีๆนะคะ หรือว่าใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือการเงินก็ตาม หรือแม้กระทั่งปัญหาที่มันเกิดอยู่ตอนนี้ ที่ตัวคุณเองอยากจะเดินหนีปัญหานะคะ ลองมองดูสัญญาณเตือนนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงนะคะ และใบที่ 3 ค่ะ Listen to your intuition นะคะ ลองฟังเสียงหัวใจเสียงจากภายในของคุณให้ดีๆนะคะ ประมาณนี้เนาะสุดท้ายแล้วจ้าไพ่พระพิฆเนศอยากบอกอะไรนะคะไพ่พระพิฆเนศอยากบอกอะไรชาวกอง 2 นะคะ ท่านอยาก บอกคุณหรือช่วยคุณในเรื่องของ divine support นะคะ การ support ในเรื่องของจิตวิญญาณนั่นเองนะคะ ท่านจะทำให้คุณเข้มแข็งยิ่งขึ้นนะ มันอาจจะไม่สำเร็จตอนนี้ แต่มองว่าถ้าคุณพยายาม ถ้าคุณได้รับความช่วยเหลือจากคนอื่นนะคะ มันจะสำเร็จแน่นอนนะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวกองสองนะรักตัวเองเยอะๆ เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณนะคะ มีความพยายาม ขอความช่วยเหลือจากคนอื่น แล้วสิ่งที่คุณขอสิ่งที่คุณต้องการจะสำเร็จนะคะ สู้ๆนะคะ ชาวกองสองสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกกองที่ 3 นะคะ Stay Happy น้องหมูนะคะ วันนี้เราอยู่กับคลิปเลือกกองไพ่ EP ที่ 77 นะคะ กับ topic ที่ว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้พรที่คุณขอไหมนะคะ และพรจะสัมฤทธิ์ผลหรือไม่นะคะ โอเค ขอดูพลังงานธาตุราศีนะคะ กล้องอาจจะกระตุกนิดนึงนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะ โอเค ขอ 5 ใบจ้า ขอ 5 ใบ ใบที่ 1 Moon วันจันทร์นะคะ ใบที่ 2 Libra ราศีตุลนะคะ ใบที่ 3 Capricorn ราศีมังกร ใบที่ 4 Mercury วันพุธ และใบที่ 5 นะคะ Taurus ราศีพฤษภนะคะทวนอีกรอบนึงนะคะ วันจันทร์ราศีตุลนะคะ มังกรวันพุธ แล้วก็พฤษภวันที่อะไรอ่ะ แป๊บนึงนะทุกคนมองไม่เห็นนะคะ 14 นะคะ 7 17 27 นะคะ 10 15 2 12 22 นะคะ โอเค ขอเช็คพลังงานของเพื่อนๆชาวกอง 3 ก่อนนะ ชีวิตช่วงนี้เป็นไงบ้าง 3 ใบนะคะ ชีวิตช่วงนี้ชาวกอง 3 เป็นไงบ้างคะ 3 ใบ ใบที่ 1 6 ถ้วย ใบที่ 2 The Sun ใบที่ 3 Wheel of Fortune นะคะ โอเค ใบแรกนะคะ เหมือนเพื่อนๆจะดีลอยู่กับคนที่อายุน้อยกว่านะคะ อาจจะเป็นคนในความสัมพันธ์นะคะ เป็นคนที่เป็นคนเก่าๆในอดีตแล้ววนกลับมาเจอกันอีกครั้ง แล้วก็มีการพูดคุยในเรื่องของความรักนะคะ ใบที่ 2 ค่ะ ชีวิตรุ่งโรจน์รุ่งเรืองแฮปปี้มากๆ ได้ไพ่ The Sun นะคะ The Sun เนาะ อาจจะเพิ่งหายจากการป่วยนะคะ ได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ใบที่ 3 ค่ะ Wheel of Fortune นะคะ เพิ่งจะเกิดการเปลี่ยนแปลงดีๆบางอย่างในชีวิตของชาวกอง 3 นะคะ โอเค ขอดูหน่อยค่ะว่าพรที่ชาวกอง 3 ขอเนี่ยเป็นเรื่องอะไรนะคะ หรือว่าอาจจะ ไพ่อาจจะบอกได้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณขอมีลักษณะอย่างไร ท่านเป็นใครอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ คืออยากจะบอกว่าอ่านหัวข้อนี้ คอมดับเองไป2รอบแล้วว่ะทุกคน <laughs> Nine of Pentacles Four of Wands King of Pentacles The Hermit แล้วก็ Justice นะคะ สิ่งที่เพื่อนๆชาวกอง3ขอนะคะ เป็นเรื่องของการเงินนะคะ เพราะว่าขึ้นไพ่9เหรียญขึ้นมานะคะ แล้วก็คู่กับ King of Pentacles นะคะ เรื่องของการเงินเนาะ แล้วก็เรื่องของการงานค่ะ 4ไม้ขึ้นมานะคะ อยากจะให้ประสบความสำเร็จเรื่องของการงาน หรือบางคนอาจจะแอบขอในเรื่องของคู่ครองที่แบบ ขอให้เป็นคู่แท้เลยอะแบบเจอแล้วแต่งงานเลยอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ แล้วก็ บางคนที่มีคดีความอยู่ Justice นะคะ อาจจะขอให้ได้รับความยุติธรรมนะคะ แล้วก็ Hermit นะคะ มองว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพื่อนๆไปขอเนี่ยเป็น ปู่ฤาษีนะคะ เป็นราชาในอดีต เช่น สมเด็จพระนเรศวรนะคะ พระเจ้าตากสิน รัชกาลที่ 5 นะคะ ประมาณนี้นะคะ พ่อขุนรามได้นะคะ มีบางคนน่า จะขอกับพ่อขุนรามคำแหงอยู่เนาะ แล้วก็ปู่ฤาษีต่างๆนะคะ ประมาณนี้ นะ อ่ะ แล้วท่านรับรู้ไหมนะคะ ท่านรับรู้ไหมนะคะ ท่านรับรู้พรที่ชาวกองสามขอไหม 3 ใบนะคะ ท่านรับรู้ไหม ใบที่ 1 Knight of Swords ใบที่ 2 โอ้ มีบางคนไปขอกับเด็กด้วยนะคะ เด็กบางคนอาจจะเลี้ยงกุมารนะคะ หรือไม่ก็ ย่านาค ย่านาค คุณคนรู้จักย่านาคใช่ไหมคะ ย่านาคที่อยู่พระโขนงอะค่ะ แล้วก็เป็นนักรบนะคะ นักรบ ประมาณนี้ ถามว่าท่านรับรู้ไหม ท่านรับรู้นะคะ ท่านรับรู้สิ่งที่คุณขอเนาะ ท่านรับรู้แล้วท่านกำลังคอยประคับประคอง คอย ประคับประคองคุณอยู่นะคะ คอยช่วยให้คุณฝ่าฟันสิ่งต่างๆในชีวิตอยู่นะคะ อ่ะ ทีนี้แล้วมันจะสำเร็จไหมขอไพ่ yes no เลย สำเร็จไหมชาวกองสาม สิ่งที่ชาวกองสามขอเนี่ย yes สำเร็จค่ะ เย้ <laughs> ตอนแรกกลัวว่าจะ no อีกนะคะ yes นะคะ สำเร็จนะคะ สิ่งที่ชาวกองสามขอนะคะ แล้วไพ่นางฟ้าอยากแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหม 3 ใบนะ Get more information นะคะ Recover นะคะ และใบสุดท้าย Peaceful Resolution นะคะ โอเค นางฟ้าอยากแนะนำว่าให้คุณไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ให้คุณพยายามเยียวยาจิตใจนะคะ Recover แล้วก็ Peaceful Resolution นะคะ พยายามทำใจให้สงบนะคะ แล้วคุณจะพบทางออกเนาะ สุดท้ายแล้วค่ะ พระพิฆเนศท่านอยาก อวยพรคุณเรื่องอะไรชาวกองสาม อยากอวยพรคุณว่า drive นะคะ drive คือแรงขับเคลื่อนนะคะ มองว่าท่านก็ช่วยคุณด้วยนะ ให้พรคุณสำเร็จนะคะสำหรับชาวกองสามนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลยนะคะ รักตัวเองเยอะๆ เห็นคุณค่าในตัวเอง ขอให้สิ่งที่ทุกคนคาดหวังประสบความสำเร็จนะคะ ฝากตามให้ด้วยสวัสดีค่ะ